สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาให้อาหารปลาหมอนะครับ เป็นปลาหมอใบโพนะครับผม เวลาให้นี่ผมก็จะ เดินหว่านอย่างนี้นะครับ เดินหว่านจน รอบบ่อนะครับ หว่านเห็นไหมผมหว่านอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ตรงนู้นปลายังเล่นน้ำอยู่เลยนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะไม่มากินเหยื่อนะบางครั้งนี่เราสงสัยว่าเอ๊ะทำไมปลามันตัวโตไม่เท่ากัน เพราะว่าบางตัวเขาก็มากินเหยื่อ บางตัวเขาก็กลัว เพื่อนไล่กัดอย่างนี้เขาก็ไม่มากินนะครับ อันนี้เป็นปลาหมอใบโพขนาด2 เดือน สามารถนำมารับประทานอาหารได้แล้วนะครับผม หว่านตรงจุดนี้ก็มีปลามากิน ถ้าเราไม่หว่านรอบๆบ่อนะปลามันจะตัวโตไม่เท่ากันนะครับ บางคนสงสัย เอ๊ะให้ทุกวันทำไมปลาบางตัวโตโตบางตัวยังเท่าเดิมนะครับ บ่อนี้ผมลงปลา หมอ 3,000 ตัวนะครับผม ระบบนิเวศขอบบ่อนี่ก็สำคัญนะครับ เห็นไหมครับผมจะปลูก พวกต้นข้าวนะผม แล้วก็มีพวก วัชพืชน้ำขึ้นเต็มเลยนะครับ อันนี้เป็นข้อดีนะผม เวลา ฝนตกหรือเวลาตอนเย็นๆนี่เราเดินผ่านมาแถวนี้จะได้ยินเสียงพวก แมลงนะผมขึ้นมา บินตอมเต็มเลย ทีนี้มันก็จะเป็นอาหารให้กับปลาเราได้อีกวิธีหนึ่งนะครับ พวกแมลงที่ตกลงไปในน้ำนะครับผม แล้วก็ขอบบ่อนะผมก็จะเป็นชานพัก เห็นไหมเขาขึ้นมา ปลาเขาจะขึ้นมา ชอนชัยอย่างนี้ แล้วก็มากัดแทะเล็มพวกต้นข้าวต้นวัชพืชนะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ